ทีมและหมายเลขสองนะครับทีมและหมายเลขสองครับ
มือสั่นเด็กเลยอย่างเงี้ย
หมายเลขสองนะครับ
ครับก็มีความพร้อมเต็มร้อยนะครับ ก็ในเมื่อทำงานมาแล้วนะครับสี่ปี ก็จะต้องเดินต่อไปนะครับเรียกว่าก้าวต่อไป แล้วก็เติมเต็มในสิ่งที่ยัง ขาดอยู่นะครับแล้วก็ต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของไร้รอยต่อนะครับเพราะว่าในเมื่อเคยทำงานมาแล้วเราก็บอกว่าก้าวต่อไปเติมเต็มแล้วก็ไร้รอยต่ออันนี้ไม่ต้องมาศึกษางานเพิ่มเติมอะไรแล้วนะครับ เราอยู่ในแผนงานโครงการหรือจะเพิ่มเติมแผนเราก็สามารถจะเดินไปได้อย่างรวดเร็วฉะนั้นการพัฒนาบ้านเมืองถ้าไร้รอยต่อก็จะทำให้การพัฒนานั้นประชาชนก็ได้ประโยชน์เร็วขึ้นนะครับฉะนั้นจึงขอฝากนะครับดรสัญญาศรีวิเชียรเบอร์สอง ทีมดรสัญญาพัฒนานครตรังและก็สมาชิกสภาเทศบาลนครตรังทุกเขตนะครับในทีมดรสัญญาพัฒนานครตรังเพราะว่าต้องเข้าไปเป็นทีมนะครับในการพัฒนาถ้าไปแต่นายกก็เหลือแต่สมาชิกก็ไม่ได้ไปแต่สมาชิกนายกไม่ได้เข้าไปทำงานก็การพัฒนาก็ เป็นไปได้ยากนะครับฉะนั้นจึงขอฝาก ทั้งทีมของดรสัญญาพัฒนานครตรังเข้าไปบริหารจัดการบ้านเมืองนะครับในเทศบาลนครตรังนั้นขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ที่จะได้ช่วยกันนะครับ รู้จักแล้วก็จะรักเองครับขอบคุณมากครับ อย่างที่นำเรียนแล้วว่าเราก้าวต่อไปคำว่าก้าวต่อไปก็คือว่าแล้วก็เพิ่มเติมว่า ไร้รอยต่อก็หมายความว่าเราก็ใช้นโยบายเดิม ที่ยังไม่เสร็จสิ้น นโยบายส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้ทำไปแล้วในชุดแก้จน พัฒนาคนพัฒนาเมืองแล้วก็มีนโยบายเพิ่มเติมในการแก้จนในการพัฒนาคนพัฒนาเมืองสืบไปนะครับเพื่อที่จะ ให้การพัฒนานั้นต่อเนื่องนะครับก็คงใช้สูตรนโยบายเดิมนะครับคือแก้จนพัฒนาคนพัฒนาเมืองและก็เพิ่มเติมแผนต่อไปที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้สัญลักษณ์เบอร์ก็คือเบอร์สองนะครับอย่าลืมสัญญา อย่าลืมสัญญาก็อย่าลืมสัญญานะครับผม